ฝากดวงใจสอดไว้ที่ทานตะวันมองเป็นบางครั้งในวันที่เธอส่งต่อผ่านอุปสรรคพบความรักที่แสนหลอกถึงใจพี่ทั้งสี่ห้องจะบอกเนื้อทองจะเริ่มโปรดเข้าใจพี่ไปช่วยงานไม่ได้ เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึม แขกมาในงานก็คงเรียกสิ้นเกิด ที่ควรตายซึมลืมเสียเธอ เมื่อเจอดอกไม้ ไกลกันแล้วก็บอกมีแล้วรักมาแสนอะไรก็ได้แต่ห้องนอนให้ใส่หมอนวันคิดย้อนอดีตเขาเห็นเป็นตะสงสารตัวผู้เดียวมันทางลางเลือดแล้วเมื่อดอกแก้วจากไป ปวดหัวใจเมื่อไกลเข้ามาทุกที ไม่นานเขาต้องขอแม่คนดีมาเป็นของพี่เถิดนะน้องเอาสักแสนเศร้าเมื่อเห็นชายคนนั้น เขาพี่เขากันเลือนวนของสุขี รักนอรักกุกปักน้องสุขี เป็นโอ้ยที่ขยี้ใจที่แน่ ทางตะวันจะอยู่ในทางตะวัน วันก่อนก็ของพี่บอสใจเจ้าเปลี่ยนพลืมหักอายไปสิ้นบ่เลือแม่งเรื่องกับเสื้อเขาเขาจะนั่งจบจบอย่ามีเสื้อเงินของอายแต่ยังมีพ่อแม่ถึงใจเป็นแผลก็ยังมีคนส่วนพอได้เป็นรองแม่นหักน้องหักดวงปัจจัยแม่นหักน้องหักน้องปัจจัยเนี่ยปัจจัยยังเป็นเรื่องที่บ่มี ให้แต่สา เดีย
จบกันลงไปครับนี่คือเป็นการเซต หรือทดสอบระบบนะครับอยู่บนรถแห่สองเสี่ยวสายจ๊วดเพชรลำเพลินครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับสุขุสุขคนครับ นี่คือ นะครับรูปแบบ บนรถแห่นะครับตัวอย่างบางตอนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเมื่อนี้นะครับสิบเจ็ดนาฬิกาหรือหาโมงแรกพอกันแน่นอนรถแห่สองเสี่ยวสายจ๊วดนะครับ
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่
เบาเบา โอ้ ได้ละ นะครับเตรียมความพร้อมแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ถือว่าเป็นครั้งแรก หรืองานแรกนะครับ รถแห่สองเสี่ยวสายจวดครับ ไฟกันครับ <laughs> เวทีใหญ่ นะครับตอนนี้ บนเวทีก็ตั้ง ร่างติดตั้งระบบฉากแสงสีเสียงครับ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วฉะนั้นแล้วเมื่อนี้นะครับก็ฝาก พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เพื่อสิเข้ามาให้เป็นกำลังใจให้ลูกหลานเด้อนะครับ ทักมาทางเพจเพชรลำเพลินได้เลย หลายๆบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมความเคลื่อนไหว ในไลฟ์สด อี พี พิเศษนี่ ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ปะทะรถแห่สองเสี่ยวสายจวดนะครับเพชรลำเพลิน พร้อมจวดแน่นอนครับพี่น้อง นะครับสิบเจ็ดนาฬิกา นะครับรถแห่ สองเซี่ยวสายจวดแล้วก็ประมาณสองทุ่มตรงโดยประมาณนะครับก็สิรูปแบบโชว์บนเวที ทีมงานหรือผลงานการแสดงนะครับ เอาเตรียมเตรียมเลยลูกแอดมินนะครับเตรียมตัวเลย พอทุนเดี๋ยวศิลปินเนี่ยเตรียมตัวมาเลย บอกศิลปิน ในเวลาแล้วนี่กะสิบหกนาฬิกาแล้ว ครับอีพีนี้นะครับระบบไฟเต็มเลยครับเนี่ย โอ้แจ้งแน่นอนมัน อ่าเครื่องปั้นเดี๋ยวเตรียมเปิดเลยบอก เครื่องปั้นไง
ไป ยังยังยิ้มเธอดิกระเทยหลายไปซอยเขา
<laughs> ใส่ ยังยัง
เฮ็ดตูนกระเทยบ่ได้นะ
<laughs> ลูกไส้พ่อใหญ่ทุน เอา เอาว่างไว้นี่ลูก เอาเสามาเอาเสาที่เสาที่ตั้งมาเอาลง อาจารย์โจ พร้อมไป
บาดนี้ใหญ่เช้าทั้งรถแห่เลยแล้วถึงไปที่
อ่า
เอาเวลาอีกสามสิบนาทีครับ
เอาพอดีละ เตรียมทีมงานเลยเด้ออย่าได้พักเบรกเด้อมันยาวสาวเดียวเลยเด้กินเขาวกินปลาเรียบร้อย
ครับครับครับ
standby ถือว่าเป็นการเตรียมความเตรียมระบบในมือนี้ครับ เออเอาไปเลยเอาเอาไปเลย เออหาไปเอาตัวที่มันมีขามาทีละตัวมีแคม เอาตัวที่มันมีแคม
มีกล้องเกียร์ของกล้องยาวของไปเจอน็อตมันแล้ว
มาเอามุมนี้ลูก มามุมนี้ ฮะ กะให้มันเห็นทั้งเวทีทั้ง หามุมใดก็ได้จริงๆแล้วทั้งสองโต๊ะนะ
อยู่เฉย
นั่นแหละ
โอเค
ให้เห็นรถแห่แล้วก็เห็น เวทีด้วย ประมาณนี้
โอเคครับ
นี่พอดี เรียกกันมาเลยลูกเรียกกันมา นี่ครับทีมงาน backstage นะครับระบบ sound and light แล้วก็ทีมไลฟ์สดนะครับทีม โอ บี กันล่ะติดตั้งระบบแล้วครับ ฉะนั้นแล้วครับมื้อนี้ก็ขอฝากพี่น้องเด้อให้กำลังใจลูกหลานทีมงานของเฮานะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทักเข้ามาสนับสนุนทางเพจเพชรลำเพลินได้เลยครับ บัตรราคาเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องจะเหมาบัตรก็ทักมาได้ทางผู้ใหญ่บ้านสายจวดได้โดยตรงครับ ตอนนี้ยังรอรับ กำลังใจรอรับแห่งสนับสนุนแห่งศรัทธาจากพ่อพี่น้องสุขุสุขนครับ ถือว่าเป็นการซอยเชียร์ซอยผลักดันซอยสนับสนุนล่ะครับ ในไรนี้ สร้างการสร้างงานสร้างสร้างงานสร้างอาชีพนะครับสร้างคน นะครับ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ บรรยากาศณตอนนี้อยู่บริเวณบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ นะครับนี่ทีมโอบี สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่างหนึ่งสารคาม ทีมโอบีครับ แล้วก็ทีมงานสร้างเก่ง แล้วก็ทีมงานจอย แอล อี ดี ครับ ทีมงาน sound engineer ครับ sound and light นะครับจะอยู่นี่เบิดเลยครับทุกระบบ เต็มรูปแบบครับใน อี พี นี้บนเวทีไลฟ์สด ของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพร้อมกับรถแห่สองเซียวสายจวด นะครับเอาช่วงท้ายแล้วครับ พี่น้องที่เขามาชม บรรยากาศในคลิปนี้จังใดพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมซอยเชียร์ซอยแชร์ ซอยสนับสนุนซอยกันครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานทีมงานนะครับคนทำงานนะครับ สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official นะครับคลิปนี้ ก็คงเสียไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าก็จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ